บอโจยมนินนะครับผมผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับหลังจากที่บอโจ อัดรายการหมอลำไอดอลเสร็จนะครับผมที่ Workpoint Studio เนาะบอโจก็เดินทางไปที่วัดหัวลำโพงตามสัญญานะครับผมในวันที่ สิบสี่ สิงหาคมก็คือมื้อคืนมื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่บอโจ กับแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยเคยได้โชคมาแล้วหลังจากที่บอโจไปเสี่ยงโชคอยู่วัดหัวลำโพงมาได้มาสองงวดติดๆครับพี่น้องสองงวดเลยงวดแรกก็สิเป็นศูนย์ห้าห้าศูนย์งวดนั้นก็อุ้ยตรงๆเลยครับผมแล้วมางวดที่แล้วนะครับผม งวดที่แล้วก็ได้สามห้าห้าสามมากับเข้าอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห บอกได้เลยว่าพอเข่าสองงวดติดแล้วปุ๊บบอสโจยมนินทร์เปรียบเสมือนความหวังของหมู่บ้านความหวังของคนในประเทศเลยครับตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ก็ต้องรอแล้ว รอว่าบอสโจยมนินทร์จะไป ทำบุญที่วัดหัวลำโพงนี่สิไปเสี่ยงโชคนี่ได้เลขอีหยังจับลูกปิงปองนี่ได้เลขหยัง เสื้อว่า งวดนี้ก็ต้องเข้าอีกแน่นอนพี่น้องครับว่าผมว่านะเจ้ามือเนี่ยเตรียมอั้นไว้แล้วล่ะพี่น้องครับผมอ่ะจะได้เข้ากับหาซื้อได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะหาเบิ่งลอตเตอรี่ละกันครับผมอ่ะทางช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมก็ได้ปล่อยคลิปมาเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะงวดที่สามสีหมานบอนอทำบุญวัดหัวลำโพงโศกหมานน้ำกันสู้คนครับวสันครับผม อ่าโศกหมานน้ำกันสู้คนครับอ่าโดยที่บอสโจยมนินก็เริ่มจับแล้วครับพี่น้อง
มือสูงมือหมานตัว
ผมจะให้เบิ้งครับอันนี้ในช่อง
เอา
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ จับได้เลขใดเอาเบิ้งตัวแรกนะครับผม หกหรือเก้า
เก้าหกนะฮะ
โอ้เก้า
เก้า
จับได้เก้าก่อนแล้วตัวที่สองคือหก
ตัวหนึ่ง
โอ้อันนี้จับสามตัวนะครับ
อีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับ
สี่ครับ
โอ้เก้าหกสี่นะครับผมจับสามตัวได้เก้าหกสี่ก่อนนะครับเอาขออนุญาตจดก่อนพี่น้องครับ
สี่ครับ สรุปว่าสามตัวแรกเก้าหกสี่
สามตัวแรกเก้าหกสี่นะครับ
เลขสองตัวกัน
สิเป็นสองตัววันนี้ครับผม
อ้าว เอาเด้อ
อันนี้เซียนนท์นะครับเป็นคนเขย่าให้ครับ
เลขสองตัวนะครับ
เลขสองตัวนะครับ
สองตัวล่างสิ
สองตัวล่างบอก
มันออกในทั้งล่างทั้งบนนะ
เทิงล่างเทิงบนบนมา
ตัวนะครับตัวแรกครับ
ตัวแรกนะครับผมอันนี้สองตัวครับรุ่นครับ รุ่นครับจะได้ตัวไหน
เก้าอีกแล้ว
เก้าอีกแล้วพี่น้อง
อาเก้า
เก้าอีกแล้ว ตัวแรกได้เก้านะครับ
เก้านะครับ เก้านะครับ
ครับ
เก้านะครับ ขีดเป็นพลังคือเก้าครับ อันแรกเก้าหกสี่เนาะ
อันนี้จับครั้งที่สองนะครับเป็นสองตัวนะครับจับครั้งที่สองนะครับตัวแรกได้เก้านะครับผม ได้ตัวใดเนาะบัดนี้เนาะ
ศูนย์หาเนาะ
บ่โจคืออึ้ง
ตัวที่สองเป็นเท่าไรประมาณหนึ่งหา หาสามสามหา เราจับไปแล้วตัวแรกเก้าเนาะตัวที่สองครับ
ครับ ห้า เก้าห้านะครับผม
เก้าห้าครับ
เก้าห้า อืม
ไหนี่ท่านบ่จับก็บ่ได้เพิ่นว่ามัดเพิ่นมาตั้งแล้วแล้วในไหนี้ จะเป็นเลขที่เพิ่นเขียนไว้ครับทั้งสองตัวสามตัวเลยเราจะจับแค่ลูกเดียว
อ๋อ จับแค่ลูกเดียวนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะอันนี้เป็นไหอีกไหหนึ่งนะครับ
ได้เลขหยังก็เอา สันบ่จับอีกก็สิคาใจได้เห็นบ่เอา
อืมอืมอืมนั่นสิค่าใจเพิ่นว่า
แมน
อ้าว
แมน ครับ เอา จับทีเดียวว่าเก้าหาไม่ใช่ง่ายมั้งเหรอวะ เก้าห้าสวยมาก เอา หิงๆเด้อ
รุ่นรุ่นรุ่นตอนนี้ก็รุ่นพี่น้อง
มันมีทั้งทั้งสามตัวทั้งสองตัวครับอันนี้
อันนี้
จับครั้งเดียวพอ
ไหนี่มีทั้งสามตัวกับสองตัวเพิ่นเขียนไว้เลยนะครับ
แต่มีเก้ามีหาวะเดี๋ยวให้ลุ้นกันนะ อันนี้เป็นเลขสามตัวนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าครับ
หนึ่งศูนย์เก้า
เก้าอีกแล้ว
เก้ามาทั้งสามอันเลยพี่น้อง
เก้าอีกแล้ว
เป็นหนึ่งศูนย์เก้าเอาสรุปนะครับผมอันนี้คือ
เก้า
ขอบคุณจากคลิปในช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ เข้าไปเบิ้งได้เด้อครับพี่น้องครับอ่ะมาเบิ้งกันครับพี่น้อง หลังจากที่จับสามครั้งรอบแรกนะครับผมบอโจบอกว่าจะจับเป็นเลขสามโต ตัวที่หนึ่งนะครับผม ได้เลขเก้า ตัวที่สองได้เลขหกตัวที่สามได้เลขสี่เท่ากับว่าจับครั้งแรกจับเลขสามโตได้เก้าหกสี่ครับ แล้วก็ครั้งที่สองบอโจบอกว่าจะจับเลขสองโตนะครับ จับแล้วครั้งที่หนึ่งได้เก้าครับ ครั้งที่สองได้ห้าครับเท่ากับเป็นเก้าห้านะครับเลขสองตัวเนาะ สองตัวบอโจบอกว่าออกได้ทั้งบนทั้งล่างคุณว่า แล้วต่อไปเป็นไฮสุดท้ายนะครับผมที่เพิ่นเขียนเลขไว้แล้วมีทั้งสามตัวสองตัวอยู่ในหันคือเป็นเลขชุดเลย หลังจากที่จับรอบแรกรอบสองสิจับที่ละโตแต่อันนี้จะจับแค่อันเดียวเลยว่าจะสามตัวหรือสองตัวก็มาอันนี้แหละอ่ะมาลองดูนะ จับครั้งสุดท้ายนะครับผมได้หนึ่งศูนย์เก้าครับผม หนึ่งศูนย์เก้า เท่ากับเก้ามาทั้งสามตัวเลย โอ้เก้าหกสี่เก้าห้าหนึ่งศูนย์เก้าครับพี่น้องครับอากะล่องรุ่นกันเบิ้งเนาะพี่น้องเนาะพอหอมปากหอมคอนะครับผมกะบอกหัวสิเขาบอกเขาเนาะแต่เท่ากับภาวนาอยู่เพราะว่า ช่วงนี้บอสโจยมนี่นี่คือมีดวงมีดวงเรื่องโชคลาภแห้ง มีดวงเรื่องโชคลาภเหมือนที่ผมเคยอ่านดวงของบอสโจไปว่าบอสโจเกิดอยู่ในราศีเมถุนกับน้องอุ๋งอิงจะมีดวงเรื่องโชคลาภได้โชคก้อนโตวะสั่นพี่น้องเว้าฮอดโชคก้อนโตแล้วอยู่ในรายการหมอลำไอดอลอยู่ที่ Workpoint Studio เนี่ยบอสโจยมนินทร์กับน้องอุ๋งอิงก็ได้จับเอาลอตเตอรี่ผู้ละคนละสุดครับจับลอตเตอรี่ในรายการเลยนะคนละสุดอ่านั่นก็สิเป็นน้องอุ๋งอิงจับใบนี้ครับผม ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก เอ้ย สี่ หก สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หก สาม อันนี้เป็นเลขที่น้องอุ๋งอิงจับมานะครับเป็นชุดละสองใบคันถูกรางวัลที่หนึ่งกับสิบสองล้านครับผมแล้วของบอสโจยมนินทร์นะครับบอสโจจับได้เลข แปด สาม เก้า หก หนึ่ง แปด แปด สาม เก้า หก หนึ่ง แปด อ่าอันนี้เป็นลอตเตอรี่ที่บอสโจจับอยู่ในรายการอ่ารายการหมอลำไอดอลนะครับที่ Workpoint Studio นะครับผมอ่ะเป็นจังใดพี่น้องมักตัวใดอีหยังจังใดคอมเมนต์เข้ามาเบิงตรงกับที่เฮาคิดไว้บอตรงกับที่เฮาฝันไว้บออืมงวดนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าจะเข่าบอโอ้ยถ้าไม่งวดนี้เข่าผมเชื่อเลยว่าทั่วประเทศไทยแฟนคลับ เอฟ ซี นี่คือเฮกันยกใหญ่หลังจากที่งวดที่แล้วก็อู้ยคนแบบคอมเมนต์ปุ๊บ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 ขอบคุณบอโจหลังจากที่หลังจากที่บอโจไปจับก่อนเนาะจับได้สามห้าห้าสามแล้วณตอนที่บอโจอัดคลิปวิดีโอตอนที่รุ่นหวยตอนที่เพิ่นประกาศผลรางวัลก็ออกอ่าห้าสามสามห้านี่อีหลีเท่านั้นล่ะพี่น้องคอมเมนต์นี่เป็นพันคอมเมนต์ว่าจังไหนหูบอขอบคุณบอสโจแสดงว่าแฟนคลับ เอฟ ซี นี่โอ้โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือวัดอืมอ่ะวันนี้ก็มาล่องลุ้นกันนะครับผมมือนี้กับวันที่สิบห้าสิงหาคมแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หลายๆคนก็ตั้งความหวังไว้เนาะพี่น้องเนาะเท่ากับบอสโจยมนินทร์กับน้องอุ๋งอิงนี่คือความหวังของหมู่บ้านความหวังของคนไทยจริงๆเลยอ้าวให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับให้โชคให้หมานกับบอสโจยมนินทร์นะครับงวดนี้ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมบ่าวโจดีไซน์กะได้นำข่าวสารนี่แหละครับมาเว้าสู่พี่น้องฟังครับผมส่วนผู้ใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจดีไซน์นำเด้อครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ